อะไรนะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายศิวกรบรรจงรอด วันนี้ผมจะมารีวิวกระต่ายนะครับ
สวัสดี
เฮ้ยลองต่อไปชื่อ
เหมือนกัน
ชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไรชื่ออะไรเสื้อน้ำเงินชื่ออะไร
ชื่อ ผมเนี่ยนะครับ
อ่ะใช่
เด็กชายสรวิทย์วงศ์แพทย์
อ่า
ชื่อเล่น
ฟู่ค่ะ
อีกคนนึงล่ะ
อีกคนหนึ่ง
อืม
อีกคนนึงชื่ออะไร
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อจำไม่ได้
เออ
จีแกจี
แค่จริงไง
แกจี
เอามาทำอะไรกันเนี่ยวันเนี้ย
มาดูกระมาดูกระต่ายกัน
อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ยพันธุ์อะไร
พันธุ์ฮอลแลนด์ลอปครับ
อืม
ตัวอันนี้ตัวผู้นี้ตัวเมีย
พันไดโนเสาร์
สีอะไรบ้างมีสีอะไรบ้างเนี่ย
มีสีขาวผสมน้ำตาลแล้วก็
มีสีขาวน้ำตาล
สีน้ำตาล อันนี้ตัวผู้นะครับอันนี้เอ้ยอันนี้ตัวผู้นี้ตัวเมีย
น้ำตาลน้ำตาลสม่วง
นี่ถ้าจับตัวเมียแต่ต้องไม่จับ
เดี๋ยวมีคนมา
อันนี้ชื่อว่าพีนนะครับ
พีช
อันนี้ก็ชื่อว่าสโนนะคะ
สนุก
อืม
สโนจะตัวเตี้ย
กว่าผี
ใช่ไอ้จริงมันมีอีกตัวนะครับเดี๋ยวพามาดู
มันชื่อไอโฟน
พี่นะครับ แต่ชอบแต่จะชอบกัดคนอื่น
อืมอันนี้อะไรอันนี้อันนี้สายพันธุ์อะไร
ชอบไปกัดมัน สายพันธุ์ไทยครับพันธุ์ไทย
ชอบกินหญ้า
อืม
ตัวนี้ชอบกินหญ้าด้วย
โอเค
เอาเอาเอา
แล้วเราก็ไป ถ้ามันโตเราจะเอาไปไว้ที่ฟาร์มกระต่าย ถ้าถ้ามันคลอดลูก